สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการ เต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าวและวิทยุออนไลน์ครับ สำหรับวันนี้นะฮะเรามีข่าวนะฮะที่จะนำมาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ กรณีที่มีการ บุกจับกุมนะฮะ ร้านค้าที่จำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ โดยทางปจประสงค์นะฮะล่าอ่อน ปลัดจังหวัดลำปางนะเป็นผู้ แจ้งมานะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของ อาทางแยกนะเข้าบ้านลำปางกลางนะที่เกิด อันตรายนะเกิดรถชนกันบ่อยๆนะจนมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ นอกจากนี้ก็มีข่าวจากจังหวัดมุกดาหารนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ กลุ่มสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหารยื่นหนังสือทวงถามเงินค่าตัดอ้อยสดนะ <coughs> ท่านที่เคารพครับ ทั้งสองสามเรื่องเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าหนทางที่จะแก้ไขแก้อย่างไร เราเฝ้าติดตามตรงนี้มาโดยตลอดนะแล้วก็เคยบอกว่า หนทางแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุทางเข้าบ้านลำปางกลางเนี่ยแก้อย่างไร นะฮะ ก็บังเอิญว่า เมื่อวันที่สามสิบเนี่ยนะฮะได้มีคณะบุคคล หลายหน่วยงานนะฮะ ทั้งเทศบาลทั้งตำรวจทั้ง กรมทางหลวงนะครับได้ไปดูและตรวจสอบ นะครับ ดังนั้นก็ต้องหาทางแก้ไขอะไรที่มันดีที่สุดนะแต่ไม่ใช่แก้ปัญหาง่ายๆเกินไปนะครับ ที่มันจะทำให้ ดูแล้วเนี่ยนะมัน มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถาวรแล้วก็ปลอดภัยที่แท้จริงนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเป็นราวของข่าวของเราในวันนี้นะฮะเดี๋ยวก็ผมจะ นำเสนอให้ท่านได้ทราบกันนะครับ <coughs> มีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามดูเลยครับ เรื่องแรกนะฮะ เมื่อวานนี้นะวันที่สามสิบ มิถุนายน นะฮะ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเศษนะฮะนายธนารัตน์สายเทพนายอำเภอเมือง ลำปางนะมอบหมายให้นายสุทธิพันธ์เครือสุขปลัดอำเภอ ฝ่ายความมั่นคงนะสมาชิกอสร้อยอส อำเภอเมืองลำปางที่หนึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองลำปางนะฮะเข้าตรวจสอบการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าตามที่ได้รับแจ้งณอาคารเลขที่หนึ่งเก้าเก้าถนนทิพวรรณตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง พบการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาเติมบุหรี่ไฟฟ้าดังนี้ บุหรี่ไฟฟ้าจำนวนห้าสิบสองตัว บุหรี่ไฟฟ้าชนิดใช้แล้วทิ้งจำนวนสามร้อยสี่สิบเจ็ดตัวนะ น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนสองร้อยสี่สิบสี่ขวด อะไหล่ตัวเครื่องบรรจุอยู่ในกล่องจำนวนห้าร้อยห้าสิบสองชิ้น หัวสำหรับสูบกับตัวเครื่องจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ชิ้น จึงได้ดำเนินการตรวจยึดและควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลำปางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่น่าห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำการค้าจริงอยู่นะพ่อค้าก็ต้องการเงินนะ แต่อะไรก็ตามที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่อเด็กและเยาวชนเนี่ย ก็ต้องให้ความร่วมมือกันบ้างนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ ต้องขอบคุณแหละครับขอบคุณ ท่านธนารัตน์นะฮะสายเทพนายอำเภอเมืองลำปาง แล้วก็ท่านปลัดจังหวัดลำปางนะฮะท่านประสงค์ล่าอ่อน ที่ได้ติดตามดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวครับ ครอบครัวก็ต้องช่วยเหลือดูแลลูกหลานของตัวเองนะแต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้ลำบากครับ เพราะว่าเขาไปเข้ากับกลุ่มบางกลุ่มนะที่ไม่ยอมเชื่อฟังพ่อแม่ แถมยังไม่เรียกพ่อเรียกแม่ที่ถูกปั่นอย่างนี้ก็ก็ลำบากใจนะแต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเร่งดำเนินการกวาดล้าง จับกลุ่มแล้วก็เชื่อว่า ทาง ร้านค้าต่างๆเนี่ยนะคงจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่ออนาคตลูกหลานของตัวเราเองครับ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ นั่นก็คือทางแยก นะเข้าบ้านลำปางกลางฝั่งตะวันออก ซึ่งได้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งหนึ่ง ความสว่างไม่เพียงพอนะสองช่วงนั้นเป็นทางโค้งแล้วก็พอหลุดโค้งปุ๊บก็เลี้ยวขวา มันก็อยู่ที่ความระมัดระวังของผู้ใช้รถใช้ถนนเองด้วยนะ ดังนั้นนะจากกรณีที่มีการเกิดปัญหามากมาย <coughs> หลายครั้งเนี่ย ก็ทำให้หน่วยงานต่างๆนี้นะครับได้ลงพื้นที่ โดยเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนนะสองห้าหกหกเวลา สิบนาฬิกาเศษ พันตำรวจเอกนะฮะณัฐ วสุแสงนิรัตใสนะผกสภ.เมืองเขลาง หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรมอบหมายให้พันตำรวจโทวรเชษฐ์ สกิจกันรองผกกปสภ.เขลางนครนะ เจ้าพนักงานจราจรพร้อมชุดจราจร สายตรวจตำบลชมพูวสี่ร่วมกับนายรัฐพงษ์เลิศสุวรรณไพศาล ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงลำปางที่หนึ่ง นายไพฑูรย์โพทองนะฮะนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครลำปางเอ่อ เทศบาลเมืองเขลางนคร ประธานชุมชนบ้านลำปางกลางฝั่งตะวันออก ตรวจสอบจุดเสี่ยงอุบัติเหตุโค้งลำปางกลางตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ซึ่งบริเวณ ดังกล่าวมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะยี่สิบเก้ามิถุนายนหกมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายนะ ในการหารือกับภาคีเครือข่ายได้ข้อสรุปให้ทดลองปิดจุดกลับรถทางโค้งตรงนี้นะโดยจะเริ่มปิดตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมหกหก เวลา เก้านาฬิกา หมวดการทางชมพูอยู่ระหว่างจัดเตรียมอุปกรณ์และป้ายสำสำหรับการประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองเขลางประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนชุมชนได้รับรู้รับทราบว่าจะมีการปิดนะ โดยใช้ barrier นะสีเหลืองๆนะฮะสีส้มๆนะฮะไปปิดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้เนี่ยนะฮะเราเคยบอกมาโดยตลอดว่า ถ้าสมมุติปิดตรงนั้น เอาละจะเลี้ยวเข้าบ้านลำปางกลางฝั่งตะวันออกเลี้ยวตรงนั้นไม่ได้ ก็ต้องเลยจากตรงนั้นไปนะเกือบไปถึงปั๊มเอสโซ นะครับ บ้านบ้านเขาเรียกบ้านศาลาหรืออะไรเนี่ยนะฮะ ไปเลี้ยวตรงนั้นยูเทิร์นกลับมา ตรงนั้นยิ่งอันตรายกว่าตรงนี้นะฮะ สาเหตุที่อันตรายกว่าก็เพราะว่าตรงนั้นมืดนะฮะ แล้วก็เปลี่ยว ถ้าดึกๆเนี่ยนะฮะถ้าเป็นสตรีเนี่ยนะเป็นผู้หญิงเป็น เด็กเนี่ยนะครับไปเลี้ยวรถตรงนั้นอันตรายครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคิดนะฮะ หรือจะให้เลี้ยวก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะฮะเลยบ้านทรงไทยมาเลี้ยวขวาเพื่อไปอ้อมแล้วก็กลับเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย ถามว่า มันสะดวกหรือไม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะต้องพิจารณาอย่างนี้ครับว่า ผมเสนอว่า น่าจะติดไฟ ไฟเขียวไฟแดงนะครับ เพราะว่าถ้าติดไฟเขียวไฟแดงจริงอยู่นะช่วงมันใกล้กับแยกไอ้บ้านฟ่อน แต่เพื่อป้องกันอันตราย นะฮะ ก็จะดีกว่าดีกว่าไปติดไปปิด barrier ตรงนั้นนะครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่า การที่เราจะแก้ปัญหาอะไรก็ตามต้องศึกษาให้ดีนะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นการไปสร้างปัญหาเพิ่มให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน สร้างปัญหาเพิ่มให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยในบ้านลำปางกลางฝั่งตะวันออกอีกด้วย ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ เพราะเห็นตรงนี้นะเห็นมาโดยตลอดแล้วครับ ไอ้การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยนะฮะ การกลับรถก็ตามการจะข้ามถนนก็ตามเนี่ยไม่ดูซ้ายดูขวาให้ดี นะครับและรถมันวิ่งมาเร็ว นะซึ่งก็ ต้องแก้ไขกันต่อไปนะแต่ผมเสนออย่างนี้ถ้าติดไฟเขียวไฟแดงผมว่าน่าจะปลอดภัยกว่าด้วยซ้ำนะครับ เราไปปิดท้ายข่าวกันที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะ กลุ่มสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหารยื่นหนังสือทวงถามเงินค่าตัดอ้อย เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีเศษ นายวลัยพันธ์ น้อยสันเทียรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนายบุญรอดเลิศวณิชอุตสาหกรรมจังหวัดมุกดาหาร เป็นตัวแทนมารับหนังสือจากนายวิระ สุดวิเศษนายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหาร พร้อมสมาชิกชาวไร่อ้อยประมาณ สิบเอ็ด คนที่มายื่นหนังสือทวงถามเงินค่าตัดอ้อยสด ที่รัฐบาลรับปากว่าจะให้ตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ที่ห้องประชุมภู สะดอกบัวศาลากลางจังหวัดมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เพื่อผ่านไปถึงรัฐบาลชุดใหม่ด้วยว่า สมาชิกชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดต้องแบกภาระต้นทุนสูงในการตัดอ้อยสดไม่เหมือนการตัดอ้อยเผาในวันนี้เพื่อทวงถามที่รัฐบาลให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดที่ไม่เผาจะให้ตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ที่รัฐบาลรับปากว่าจะให้ผู้ปลูกอ้อยแต่ในปีนี้ไม่มีการจ่ายเงินให้ชาวไร่อ้อย แต่สองปีที่ผ่านมามีการจ่ายเงินให้สำหรับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ การยื่นหนังสือของชาวไร่อ้อยที่ปลูกอ้อยซึ่งจะยื่นหนังสือพร้อมกัน สามสิบเจ็ด จังหวัดที่เกษตรกรปลูกอ้อยซึ่งได้รับความเดือดร้อน ของชาวไร่อ้อยตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิต สองห้าหกห้า สองห้าหกหก ตามที่คณะรัฐมนตรีได้ ประชุมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ซึ่งมีมติรับทราบและอนุมัติให้หลักการโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะโดยให้ ได้รับความสนับสนุนในการช่วยเหลือจากรัฐบาลเพื่อลดต้นทุนการตัดอ้อยสดนะให้กับชาวไร่อ้อย นะสองฤดูการผลิตคือปีการผลิต สองห้าหกสี่ สองห้าหกห้า และปีการผลิต สองห้าหก ห้า สองห้าหกหก สำหรับฤดูการผลิตปี สองห้าหกห้า สองห้าหก นะการหีบอ้อยผลิตน้ำตาลทรายได้สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวันนี้ นะจึงมาร้องขอความ ช่วยเหลือนะ โดยมีการ ยื่นหนังสือถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะเพื่อนำเสนอให้รัฐบาลรับทราบต่อไปนะครับ นี่ก็คือปัญหาของพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะรัฐบาลใดก็ตามเนี่ยอย่ามัวแต่แย่งกันจะเป็นใหญ่อย่ามัวแต่เอาชนะค้าคานกันทางการเมืองไอ้ที่พูดไว้ที่รับปากว่าจะช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยนะตรงนี้มันต้องเร่งดำเนินการ นะไม่ใช่วันวันหนึ่งออกมาปล่อยข่าวเดี๋ยวจะ ยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง เดี๋ยวจะ แบ่งแยกดินแดนเดี๋ยวจะเปลี่ยนวันชาติ นั่นไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝาก กับ พรรคการเมืองนักการเมืองที่กำลังแย่งกันอยู่ในขณะนี้ว่านี่คือปัญหาของประชาชนที่แท้จริงที่คุณต้องเร่งดำเนินการดูแลแก้ไขทั้งรัฐบาลรักษาการและก็รัฐบาลใหม่ที่กำลังจะแต่งตั้งกันในอีกไม่นานนี้ครับ ครับทั้งหมดนั่นคือปัญหานะฮะปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า นะฮะตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าหนักใจก็คือว่า พ่อแม่นะฮะผู้ปกครองเนี่ยณเวลานี้เด็กมันถูกปั่น เมื่อเด็กมันถูกปั่นเนี่ยมันไม่ฟังพ่อแม่ผู้ปกครอง นี่คือเรื่องยากครับ เรื่องยากที่พ่อแม่จะอบรมสั่งสอนเด็ก เมื่อก่อนนี้เรามีวิ วิชาหน้าที่พลเมืองศีลธรรมจารีตประเพณีและก็วิชาประวัติศาสตร์ สิ่งต่างๆเหล่านี้มัน หล่อหลอมนะให้ เด็กเป็นคนดี นะครับ รู้จักเคารพผู้ใหญ่รู้จักศีลธรรมรู้จักการ รักษาเนื้อรักษาตัว นะมีความละอายต่อสิ่งที่ทำไม่ดีไม่ถูกไม่ควร มีความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่พี่ป้าน้าอา เราจะเห็นว่าเด็กนักเรียนสมัยก่อนนั้นเนี่ยนะฮะเดินกลับบ้านเราเดินเราเดินสวนไปเนี่ยเขาจะหยุดแล้วก็คำนับสมัยเราเป็นเด็กก็ทำอย่างแบบนั้น เราจะภาคภูมิใจมากว่าเรารู้จักการเคารพนะผู้หลักผู้ใหญ่แต่สมัยนี้นี่ไม่ใช่นะสมัยนี้เนี่ยนะไปยืนอยู่ใกล้ๆยกสามนิ้วใส่จะตบก็ไม่ได้เป็นเด็กนะอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองนักการเมืองอย่าทำลายชาติครับอย่าทำลายเด็กและเยาวชน เพราะต่อไปเนี่ยนะฮะเมื่อเด็กไม่รู้จักรากเหง้าเมื่อเด็กไม่รู้จักการสำนึกรับผิดชอบ ประเทศชาติจะพินาศชิบหายนะครับ ประเทศจีนนะพยายามปั้นพยายามสอนเด็กตั้งแต่อนุบาลเรื่องของรากเหง้าของตัวเขาเองเรื่องของการเคารพบิดามารดาครูบาอาจารย์เคารพในหน้าที่ แต่ของเรากลับทำลายสิ่งดีๆเหล่านี้ นะเพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ มีศีลธรรมที่ดีงาม แต่ปัจจุบันกำลังจะถูกพรรคการเมืองนักการเมือง นะที่เรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ทำลาย นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง ดังนั้นวันนี้กับผมเต่านินจาจึงขอฝากไว้นะครับ รวมทั้งเรื่องของอุบัติเหตุที่ที่ผมที่เราได้นำเสนอไปแล้วเนี่ย นะ ผมว่าน่าจะติดไฟแดงไฟเขียวมากกว่านะไปปิด barrier ตรงนั้น ทำให้การไปกลับรถไกลขึ้นมาอีกนะแล้วก็อันตรายด้วยลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับขอฝากไว้ไปยังหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะอะไรที่เราอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เราก็ต้องเร่งดำเนินการ แต่ไม่ใช่แก้ผ้าเอาหน้ารอดนะไป ทำเป็นชั่วครั้งชั่วคราว นะ เพราะเรื่องตรงนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วมันต้องมีการพินิจพิจารณาแล้วว่าจะดำเนินการอย่างถาวรอย่างไร นั่นคือสิ่งที่สำคัญมองอะไรมองให้ไกลครับอย่ามองใกล้ๆไม่เช่นนั้นมันจะแก้ปัญหาอะไรได้ก็ไม่ดีเท่าที่ควรครับ